ก่อนท่องสัมมาอรหังต้องตั้งนะโมสามจบหรือเปล่าคะ อ๋อค่ะ ก็คือนะโมสามจบเนี่ยนะคะ ก็จริงๆนะคะ ก็แล้วแต่เราสะดวกนะคะ จะตั้งหรือว่าไม่ตั้งก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะตั้งแค่รอบเดียวตอนเช้าก็ได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นระหว่างวันก็สัมมาอรหังไปได้เลยนะคะ โดยการตั้งนะโมสามจบเนี่ยหมายถึงว่าเรานะคะทำการบูชาเคารพพระพุทธเจ้านะคะ ก็คือนะโมครั้ง นะโมสามครั้งเนี่ยก็เป็นการนมัสการพระพุทธเจ้านะคะ ใน ปัจจุบันค่ะ พระพุทธเจ้าในอดีต และพระพุทธเจ้าที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ โดยตรงนี้นะคะก็เรานะคะไม่ต้องเอาจิตใจไปจดจ่อมากนะคะ โดยเราจะตั้งหรือว่าไม่ตั้งก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเวลาที่เราเนี่ยสวดบริกรรมภาวนาแล้วเนี่ยจะต้องเข้าถึงจุดแห่งพลังบารมีบุญนะคะ โดยเราจะต้องท่องแล้วนะคะ ให้เราใจเนี่ยจดจ่ออยู่กับสัมมาอรหังนะคะ ให้ใจกับพุทธมนต์สัมมาอรหังเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เพื่อเชื่อมกระแสบุญกระแสบารมีนะคะ พอเราเชื่อมได้ปุ๊บนะคะ เราจะรู้สึกว่าหัวโล่งนะคะ เบาสบาย การทำงานไม่ว่าจะเป็นทั้งในทางโลกและทางธรรมเนี่ยมีความราบรื่นนะคะ การเจรจาเนี่ยได้ดีนะคะ แล้วก็ธุรกิจการงานทุกอย่างเนี่ย ดีขึ้นนะคะ สภาพจิตใจดีขึ้นนะคะ ไม่ไม่เป็นคนที่ทุกข์ง่ายจนเกินไปนะคะ แล้วก็เวลาที่มีความสุขก็ไม่ติดกับความสุขจนเกินไปนะคะ เป็นคนที่สามารถยั้งอารมณ์ได้ทั้งทางที่ดีและไม่ดีนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือสิ่งสำคัญมากกว่า คือเรื่องการสวดแล้วเนี่ยทำให้เราสบายนะคะ แล้วก็เรื่องอารมณ์เป็นสำคัญนะคะ อารมณ์ต้องมีความเบา อารมณ์ต้องมีการยับยั้งในอารมณ์ที่ไม่ดีได้นะคะ โดยจะต้องค่อยๆลดน้อยลงนะคะ ตรงนี้ก็ให้ทำตามที่สะดวกนะคะ ไม่ต้องไปเอ่อซีเรียสอะไรนะคะ ก็คือจริงๆแล้วนะคะ อยู่ที่กำลังของจิตนะคะ ให้จิตเนี่ยเข้าถึงกำลังตรงนี้นะคะ อาจจะตั้งนะโมตอนเช้ารอบเดียวก็ได้นะคะ สำหรับเจี๊ยบก็แล้วแต่สะดวกนะคะ ก็จะตั้งนะโมนะคะ ก่อนที่จะสวดสัมมาอรหังนะคะ หรือบางทีระหว่างวันถ้านึกขึ้นได้ก็จะท่องเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ ค่ะ เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ